วัวกันที่นี่แหละคอกรีดนมแห่งแรกของประเทศไทยเลยป้าย
โอเค let's go
ครับ พอดีเป๊ะ วัวนมสายพันธุ์แรกที่เราเอามาเลี้ยงในประเทศไทย
หมดแล้วหมดแล้วเธอ
ขอแอบดม
อ่ะเชิญครับ
เบามาก
เฮ้ย
กินเหมือนอะไรครับ
กลิ่นเหมือนไวน์
เป็นอุโมงค์ต้นไม้ประดู่
โอ้สวยมาก
สวย
แดงนะครับสีประจำฟาร์มเราแหละสีแดงใช่ไหมคู่กับวัวแดงของเรานั่นแหละ
อืม เออใช่เข้าธีม
ใช่ จริงๆคิดว่าเด็กๆก็น่าจะอินเพราะมีแบบนมโรงเรียนอะไรอย่างงี้ด้วยนะแบบนมที่คุ้นเคย
ใช่
ตื่นเต้นสุดแล้วคนนี้
ใช่หนูตื่นเต้นที่สุดแล้ว เราก็จะให้พี่หยกนะคะ เป็นไกด์นำเที่ยวเราในวันนี้ที่จะพาไปเจอกิจกรรมมากมายเลย มีกิจกรรมอะไรบ้างคะพี่
อ่ะครับผมกิจกรรมของเราวันนี้นะครับมีกันเยอะแยะอย่างที่ว่านั่นแหละหกกิจกรรมหลักๆเลยเดี๋ยวจะพาไปรีดนมวัวป้อนนมวัวเยี่ยมชมโรงงานทำปุ๋ยจากน้ำนมแล้วก็มีขี่ม้ามีโชว์คาวบอยให้ด้วยนะครับรับประกันได้สนุกกันแน่นอนวันนี้
ค่ะ อุ้ย
จริงๆก็คือน่าจะเป็นแบบประสบการณ์ใหม่สำหรับพวกเราด้วยเหมือนกันเนาะ
อ่าได้เลยครับ
ใช่แล้วมีแต่กิจกรรมที่แบบว่าน่าสนใจทั้งนั้น เดี๋ยวพวกเราเนี่ยไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
อ่ะตอนนี้รถเราก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปด้วยกันทางนี้เลยครับ
ไปกันเลยค่ะ ก็วันนี้แบบการ์ตูนกับกิมเนาะก็จะแบบมาพาทัวร์เนาะมาดูกันว่าฟาร์มไทยเดนมาร์กมีอะไรบ้างอาจจะมีแบบหลายๆอย่างที่แบบหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้แล้วเดี๋ยวพี่หยกจะแชร์ให้เรารู้กันเนาะ
อ่าใช่ครับก็จะมีตัวโรงงานนี่แหละที่อยากให้ดูกันแล้วก็มีการผลิตนมต่างๆไม่ว่าจะเป็นนมกล่องนมขวดนม ยู เอช ดี นมพาสเจอไรส์อย่างเงี้ยครับ product ใหม่ๆก็มีหลายตัวเลยครับผม
ตื่นเต้นมากเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูทุกอย่างด้วยกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่มาเที่ยวด้วยกันนะคะ
เราก็อยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้ฟาร์มโคนมของไทยเดนมาร์กนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้พวกเราก็จะมาทำปุ๋ยกันด้วยเนาะที่ทำจากนม
ใช่
อ่าใช่ครับ
นะคะ ใช
อันนี้คือ part แรก่กันเป็นยังไงก็มาดูกันเนาะว่า มันจะแบบสนุกแค่ไหนแล้วแบบลด food waste ยังไงบ้างอะไรอย่างงี้เนาะขั้นตอนเป็นไงก็มาดูกันได้เลยค่ะ
อ่ะได้ครับผมเดี๋ยวพาไปทำปุ๋ยกันด้านในวัตถุดิบเตรียมไว้พร้อมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเชิญด้านในเลย
ค่ะ ได้
ครับ
let's go
ตามกัน ชื่ออาคารเรดเดนอันนี้มีที่มาด้วยไหมคะ
เอ่อ Red Den ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงไทยเดนมาร์กก็คือวัวแดง ใช่ไหม
อ่าใช่นมวัวแดง
วัวแดงกับ Red Den อ่า Red ก็แดงใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
Red Den เนี่ยครับมันคือชื่อวัวนมสายพันธุ์แรกที่เราเอามาเลี้ยงในประเทศไทย
อืมอันนี้คือเหมือนพันธุ์แรกในไทยเลยที่เป็น
อืม สายพันธุ์แรกที่เป็นวัวนมในไทย
โห
ใช่ครับ เราก็เลยใช้โลโก้เป็นรูปวัวแดงนี่แหละตรงนี้บอกไปแล้วเราจะมาทำปุ๋ยจากน้ำนมใช่ไหมครับที่ศูนย์การเรียนรู้ของฟาร์มโคนมเราวันนี้แหละก็เป็นการเรียกว่าเป็น
อืม
waste management ของในโรงงานละกันก็ละกันนะครับเราจะเอามาทำเป็นปุ๋ยจากน้ำนมที่มันหมดอายุแล้ว
อืม อ่า
หรือว่าเหลือในบ้านเรานะครับโรงงานเราเนี่ยนมมันเยอะมากๆวันวันหนึ่งเราผลิตกันมี คิว ซี มีอะไรกันใช่ไหมครับ
อ๋อ
มันก็มีบางส่วนที่มันต้องทิ้งจากโรงงานสูตรของเราวันนี้ง่ายๆนะครับบอกไปแล้วเราใช้นมที่มันหมดอายุ หรือว่านมที่มันเหลือในบ้านเรานะครับแต่อันนี้เลยมาเป็นปีแล้วมาดูกันว่าสภาพมันจะเป็นยังไง
โอเคโอเคมาดูกันเถอะ
โอเคนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่แนะนำให้ดื่มนะครับสำหรับนมที่เลยวัน best before มาเป็นปีแล้วนะฮะหน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะบอกก่อน นะครับน้ำใสเลยใช่ไหม
โอ้ my
อ๋อแต่มันก็ไม่
แล้วก็จะมีไข
god
ได้
มันที่มันตกตะกอนแต่กลิ่นอาจจะแปลกๆนิดนึง
ดูแย่ แอบ
อืมมันก็เหมือนนมเปรี้ยวอ่ะ
ไม่ได้
อ่านั่น
อืม
มันเหมือนนมเปรี้ยวเลย
แหละครับ
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือกากน้ำตาลของเรานี่แหละเราจะเติมลงไปแค่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรเท่านั้นกากน้ำตาลลงไป
อ่าสีเข้มๆอันนี้คือกากน้ำตาลนะ
นะครับ กากน้ำตาล
เข้มข้นแต่จริงแอบรู้สึกว่ามันคล้ายซีอิ๊วดำ
ถูกต้องครับผมทีนี้เราจะมีอัตราส่วนง่ายๆก็คือตัวนมสี่ส่วนกากน้ำตาลหนึ่งส่วน
อือหือ
นะครับรวมกันแล้วเป็นห้าส่วน ใช่ไหมครับวันนี้นมสองร้อยมิลลิลิตรสองกล่องก็เป็นสี่ร้อยพอดีกากน้ำตาลหนึ่งร้อยครบละห้าส่วนอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับอันนี้เรียกว่าสารเร่งซูเปอร์พอดหก
อืม
ก็คือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ของเราเนี่ยแหละเขาจะเก่งมากๆในเรื่องการกินไขมัน
อืม ก็
ครับเราใส่ลงไปแค่ช้อนชาเดียวพอแล้ว
อืม
แล้วเราก็ active เขาด้วยการคนคนคนให้เขาเจอน้ำเจอความชื้นนะผมอ่ะทีนี้พอมันเข้ากันดีแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่เราจะทำหลังจากนี้คือหมักมันไว้บ่มเขาไว้ระยะเวลาในการบ่ม นะฮะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดวัน
อืม
เพียงแต่ว่าห้าวันแรกเนี่ยเราจะปิดฝาหลวมๆหน่อย เพื่อให้มันแบบแก๊สที่เกิดขึ้นมันออกไปด้านนอกได้เนาะ
อ๋อ
หลังจากนั้นอีกนะครับพอเราหมักไปเรื่อยๆในระยะเวลาเนี้ยยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆแยกชั้นเป็นแบบนี้
อ๋
นี่ฮะ
อ๋อสองส่วน
อ
ใช่ครับไอ้คือหนึ่งในสามของขวดนี้
โอ้
นี่แหละครับ
คุ้มมาก
ใช่คือดีมาก
ห้าหกเดือนคือใช้ได้นานด้วย
แล้วมันเหมือนแบบมันแทบแบบไม่มีค่าใช้จ่ายที่มันสูงเลย
อ่าใช่ฮะแล้วก็ได้ปุ๋ยดีๆใช้นะครับปุ๋ยเราใช่ไหมครับอันนี้จริงๆมันก็มีวิธีพิสูจน์ด้วยนะว่าปุ๋ยที่เราหมักแล้วอะ ออกมาเนี่ยมันดีไม่ดีทำได้ตามที่ต้องการหรือเปล่าซึ่งวิธีนั้นคือดมกลิ่น
อืม
นะครับเดี๋ยวลองดมดู
อืม
โอ้ยลุ้นอ่ะ
<laughs> กลิ่นจะเป็นยังไง
เออเพราะปกติกลิ่นแบบเฮ้ยแต่นี้ยังไม่มีกลิ่นนะขอแอบดมค่ะ
เออ
อ่ะเชิญครับ
เบามาก
เฮ้ย
กลิ่นเหมือนอะไรครับ
กลิ่นเหมือนไวน์
อ่า
ไวน์แบบไวน์แดงไวน์อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เหม็นเลย
คือเอาตรงๆกลิ่นมันมีความแบบเหมือนมี กลิ่นหอมๆด้วยซ้ำมันไม่ได้เหม็นอะไม่มีความเหม็นเลยอะ
ใช่ไม่เหม็นเลย
นั่นแหละครับอันนี้คือกลิ่นที่ถูกต้องถ้าหากว่ากลิ่นเน่ากลิ่นบูดนะครับว่าจุลินทรีย์ตัวอื่นมันมาทำงานแล้วนะครับเราก็ต้องเลือกให้ถูก
อันนี้ประทับใจ พวกเราดมดมกันซ้ำได้แบบสบาย
<laughs> คือสบายมากอะกลิ่นไม่แรงด้วย
<laughs> นี่แหละโอเคฐานนี้จบเท่านี้ครับผม
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูฐานต่อไปกันดีกว่าค่ะ
จุดต่อไปเดี๋ยวเราไปกันที่โรงงานของฟาร์มโคนมเราครับผมใช่ฮะโรงงานภาคกลางไทยเดนมาร์กเรา
โอ้
ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนโรงงานของไทยเดนมาร์กเองก็คือมีหลายที่ใช่ไหมคะ
อ่ะถูกต้องครับผมส่วนที่เป็นโรงงานของเราเนี่ยมีกันห้าที่ทั่วประเทศ
อืม
อันนี้ที่แรกนะครับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีไล่ไปอีกเรามีที่สุโขทัย
อ๋อ
เชียงใหม่ขอนแก่นแล้วก็มีที่ประจวบเป็นภาคใต้นะครับผม
อ๋อปราณบุร
อ๋อปรานบุรี
ปราณีบุรีนั่นแหละครับถูกต้อง
ปราณบุรีผลิตอะไรนะคะ
เอ๊ะปราณบุรีมีอะไรเหรอครับ
มีผลิตสินค้าใหม่หรือเปล่า
สินค้าตอนนั้นคืออะไรครับ
สินค้าชื่อไทยเดนมาร์คนิวทริแคล
ใช่แล้วก็ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดีเลยเนาะ
ใช่ซึ่งตอนนี้เราก็แอบแอบร้อนนิดๆแล้วก็แอบหิวด้วย
เออ หิวหน่อยๆแหละ
ขอแอบเอาที่เตรียมมาด้วย
ได้แดน นี่นะคะเป็น
เรามีเรามีมาสามกล่องพอดีเลย
อ้าวได้ครับ
โอเคอ่ะ
อ้าวขอบคุณครับ
<laughs> ก็ตัวนี้นะคะเป็น ThaiDenmark นิวทริแคลนะคะเป็น
อันนี้คือคนพากย์เสียงด้วย
<laughs> เป็นเครื่องดื่มนมโปรตีนและข้าวนะคะ แล้วก็อยากจะถามว่าเคยชิมไหมคะตัวนี้
อยู่ที่เนี่ยครับเพิ่งเห็นเนี่ยแหละครับ
เพิ่งเห็นของจริงเหรอคะ
อ๋อ
เห็นกล่องจริงตอนนี้แหละครับปกติเห็น้แต่
โอ
mock up ที่เอามาจัดงานตัว
แอบบอ
โอ
product ยังไม่ได้
กว่าเราจำหน่าย
้
ชิมเลย
ที่แรกด้วยค่ะที่ CareCornerandMore นะคะ
โอ้
ใช
แม่อยาก่ แย่เลยพนักงานเองยังไม่ได้กินเลยครับ
อันนี้
ต้องไปลองแล้วค่ะ ต้องไปลอง
ล็อตแรกไม่ใช่ต้องไปลองวันนี้เราลองกันเลยแล้วกันแอบอยากรู้ความรู้สึกแรกว่าเป็นยังไง
เราชิมกันเลยไหมถ้างั้น ได้ครับผมมา
โอเค
อันนี้เรากินจริงด้วย
ลองกินกัน
ของใหม่เนี่ยชอบอยู่แล้ว
เพราะว่าเราหิว เพราะจริงๆคือแบบมันเหมือนอาหารหนึ่งมื้อแล้วเนาะมันไม่ใช่แค่นมหนึ่งกล่อง เพราะว่ามีสารอาหารครบห้าหมู่
ครบถ้วน ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน
และโค้ดฟรีด้วย
โอ้ดีครับผมจะได้ไม่จุดๆกันนะ
<laughs> โอ้ ตอนนี้ก็เข้ามาในส่วนของโรงงาน
มาในส่วนของโรงงานแต่ว่าเราก็จะมาดู
อืม
reaction ของพี่เขากันก่อนนะคะ ว่ากินแล้วเป็นไง
เออดีครับหอมกลิ่นข้าวกลิ่นนมก็มีความเข้มข้นเนาะหอมมันครับ
ใช่
body ก็ดีนวลมากๆอืม
ง่ายเนาะหวานไหมคะรู้สึกยังไง
หวานแหละแต่ไม่ได้หวานมากแต่เป็นหวานธรรมชาติละกันไม่ได้หวานจนเกินืไปนะครับผมอร่อยครับอร่อย
อ ม
ก็ที่สำคัญคือเป็นงานวิจัยด้วยอะค่ะ
อืมครับผม
ร่วมกับอาจารย์ที่มหิดลดัชนีน้ำตาลต่ำแบบกินได้แบบไม่รู้สึกผิด
จะหมดแล้วเนี่ย
จริงนี่
จะขอกินต่อด้วยนี้ก็ไปครึ่งกล่องแล้ว
นี่กินเป็นมื้อเช้าทุกวันเลยอะ
จริงเหรอ
จริง อันนี้พูดจริง
ถ่ายเองแล้วกินเอง
เป็นรสชาติอะไรใหม่ๆที่แบบทางไทยเดนมาร์กเขาก็ไม่เคยทำมาก่อนเนาะ
อืม
ใช่ ถ้างั้นถ้าเกิดไปหาซื้อฝากร้านด้วยนะคะ
ได้ครับได้
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนโรงงานแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูอะไรกันบ้างในโรงงาน
อ่ะวันนี้นะครับผมเราจะมาดูเกี่ยวกับรายการผลิตนมพวกนม ยู เอช ที กับนมพาสเจอไรซ์ถ้าโชคดีวันนี้อาจจะได้เห็นตัวโยเกิร์ตด้วย
อยากเห็นมากเพราะว่าชอบมากเป็นแฟนคลับอันนี้แอบอยากไปดูข้างในแล้วค่ะ
ครับ ได้ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปด้านในด้วยกัน
โอเคค่ะ
เราก็มาอยู่ในโรงงานกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูกระบวนการผลิตนมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะเริ่มกันที่ห้องแรกกันก่อนเลยก็คือตรงนี้เนาะก็เท่าที่เราเห็นกันด้านนี้นะครับฝั่งนี้เนี่ยนะฮะเราจะมีด้วยกันสามเครื่องจักรใหญ่ๆเป็นห้องฆ่าเชื้อนมนะครับซึ่งเป็นนมในระบบ
โห
ยู เอช ที ก็ถ้าเห็นภาพง่ายๆนม ยู เอช ที คือนมกล่อง
ค่ะ
ไม่ต้องแช่เย็นเก็บได้นานๆเนาะนั่นแหละครับอันนี้คือนม
อืม
ยู เอช ที แต่ใน detail ทำกันยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันวันนี้แหละนะครับเราฆ่าเชื้อนมดิบกันนะที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยสี่สิบองศาเซลเซียสเมื่อกี้นมแช่อยู่ด้านนอกสี่องศาใช่ไหม
ใช่
อ่าระหว่างทางมันก็จะมีน้ำนมดิบวิ่งตามท่อเข้ามาเรื่อยๆจากแท้งด้านนอกนะครับก่อนที่จะมาถึงเนี่ยเราจะมีกระบวนเขาเรียกว่า thermization ก็คือการอุ่นนมนั่นแหละเป็นการฆ่าเชื้อขั้นต้นนะฮะแล้วก็จะมีการปรุงนมกันตรงนี้เลยด้วย
จริงเหรอ อ๋ อ
ปรุง
โหปรุงเลย
ใช้คำว่าปรุงเพราะว่าเวลาเราทำนมหวานนมช็อกมันต้องเติมตัวน้ำตาลเติมผงโกโก้ตอนนี้มาถึงจุดที่เป็นห้องบรรจุกันแล้วนะครับตัวห้องบรรจุจริงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเหมือนเมื่อกี้นะสบายๆมากๆเลยก็คือเอานมที่เราฆ่าเชื้อนะมาลงกล่อง นะครับเครื่องจักรก็จะมีหน้าที่ในการที่จะพับกล่อง เพราะตอนแรกกล่องมันมาเป็นปล่องเป็นแผ่นแบนๆ
แบนแบน
อ๋อเป็นแบนๆนึกนึกออกเลย
stack กันมายาวๆใช่ไหมครับเครื่องก็เอากล่องเข้าเครื่องพับกล่องให้เราเรียบร้อยเราก็ฉีดนมลงไปด้านหลัง
มันอยู่ตรงไหนอะ
ตรงนู้นไหมคะ
ครับผม
ตรงไหนไปเห็นยัง
ตื่นเต้นอะเห็นแล้ว
<laughs> ตื่นเต้นจริงตื่นเต้นจริงเชื่อแล้ว
นะ
กล่องดีๆว่าผลิตจากที่ไหน
รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเห็นเองกับตาเพราะว่าเราก็กินนมของอันนี้มาตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะ
อืมครับผมพอเราปิดซีลกล่องเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นนมถูกส่งตามสายพานมาเรื่อยๆจะเห็นเครื่องที่มีไฟเขียวๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าเห็นตัวเลขบนจอไหม
นั้นใช่ไหมคะ
เขียนตัว best before ลงไปเท่านั้นเองนม ยู เอช ที ออกจากโรงงานของเราตรงเนี้ยเก็บได้ทั้งหมดเลยนะ สิบเอ็ด เดือน
นี่ซึ่งอันนี้นะคะ ถ้าเกิดจะเห็นเขาจะเขียนว่าเป็น Best Before วันที่ สิบหก เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบห้า
อืมก็เนี่ยแหละครับพอนมออกมาเสร็จแล้วก็จะถูกส่งไปติดหลอดไปลงลังกันต่อก็เรียบร้อยแล้วสำหรับกระบวนการในการบรรจุซึ่งเครื่อง
อ๋อนี่ไงมีวันที่แล้ว
เรา
หนึ่งเนี่ยนะครับได้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน กล่องต่อชั่วโมง
เอ้ยเราไปดูตรงที่เขาแปะหลอดกันไหม
ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นโซนแปะหลอดใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับก็นมลงกล่องแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมีหลอดเอาไว้ดื่มนะครับ
เป็นครั้งแรกเลยได้เห็นแบบกระบวนการ <laughs> แบบใกล้ๆแบบนี้
ตื่นเต้นสุดแล้วคนเนี้ย
อันนี้น้องตื่นเต้น
ใช่หนูตื่นเต้นที่สุดแล้ว นี่ทุกคน
อ่ะนี่แหละครับจุดติดหลอดของเรา ติดหลอดเสร็จแล้วมีติดนิดนึงขยับมาด้านนี้ครับ
ติดอีก
มันต้องมีแรปชิงด้วยเหรอ
ถูกต้องครับผมก็นี่ไงฮะด้านหน้าเรานี่เอง
โอ้โห
wrap shrink กันที่ด้านหน้าครับเครื่อง เอ เจ็ด ทั้งแถวเลย
โอ
เสร็จแล้วเนี่ยพอ wrap shrink เสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะไปลงลังกระดาษแล้วพอนมลงลังกระดาษก็เตรียมการส่งขายกันต่อไปนะฮะขึ้นไม้พาเลทเข้าโกดัง
้ อื ม
แล้วก็รอผลจาก คิว ซี แค่นั้นเองครับอันนี้จบแล้วนม ยู เอช ที ของเรา
ที่นี่กระบวนการเขาแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเนาะคือแบบ
ถูกต้องนะฮะ
ครบจบเลย
ใช่แล้วก็คือดูสะอาดแบบสะอาดมากมาตรฐานแบบเรียบร้อย
ใช่
เครื่องจักรทำงาน
สุด
จริง
ให้เราเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วคนก็มีหน้าที่ในการเติมพวก consumable ต่างๆเนาะแล้วก็ refill นู่นนี่นั่นเติมเข้าไปเดี๋ยวต่อไปก็จะได้ไปเจอวัวกัน
ๆพาไปเจอบัวโอเค
โอเค ไปเราจะไป
รีดนมหมอ
เราจะไปเจอน้องวัวกัน
ใช่ฮะไปรีดนมวัวไปป้อนนมลูกวัวด้วย
โอเค
โอเคอุ้ยตื่นเต้น
ไป
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ไป
ไปก็ปีน
อ๋อ
มาก็จะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อาคารหนึ่งเก้าหกสองนะคะซึ่งเป็นฟาร์มโคนมนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปรีดนมวัวกันเนาะ
ถูกต้องครับผมพามารีดนมวัวกันที่นี่แหละคอกรีดนมแห่งแรกของประเทศไทยเลยไป้าย
โอเค โอเค let's go น่ารักมากทุกคนเห็นไหม
สองแล้วก็มีคนดึงขึ้นมาหน่อยนึง
อ่ะโทษนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
พอดีเป๊ะ <laughs> อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละมาเห็นวัว ได้คอนเทนต์ดีหวาดระแวงไปด้วย
โอเคเราจะไม่ขำเธอนะ
นี่แน่ เวลารีดนมวัวครับผม <laughs> ยื่นมือมาข้างหน้า
เฮ้ยแต่ดูไม่ดูเหมือนเขา happy
สี่นิ้วติดกันนิ้วโป้งไว้ข้างๆ อ่าพับนิ้วโป้งไปหานิ้วชี้
ทำนิ้วโป้งเหรอ
คีบไว้
อย่างนี้เหรอ
แค่คีบไว้ใช่พอเราคีบเขาสนิทแล้วเนี่ยใช่ไหมครับคีบไว้แบบเนี้ยเราก็แค่กำ
แค่นี้ เฮ้ยแต่เขาไม่รำคาญที่เราจับหางเขาเลยเนาะ
แล้วเราก็ปล่อย
หมายถึงว่าให้จับเต็มมือเลยใช่ไหม
คีบไปแล้วก็บีบให้เต็มมือบีบ ปล่อยถูกต้อง
บีบ
ปล่อยถูกต้องครับ
บีบปล่อย
เป็นจังหวะไป
เปิดประสบการณ์มา ครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรก ปกติไม่ค่อยจับสัตว์ด้วยจ้ะฉันกลัว
ค่ะแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขามีวัวกันกี่ตัวคะที่นี่
ก็ตัวเลขของวัวไทยเดนมาร์กก็จะคีบอยู่ช่วงประมาณสี่ร้อยครับผมบวกลบนิดหน่อยใช่ครับ
สี่ร้อยตัว แล้วทำไมตรงนี้แบบถึงมีอยู่แค่
สองตัว
สอง
นี้
สองตัวนี้เป็นดาราของเรา
ตัว
คุ้นเคยกับคนเลยเอามาให้รีดด้วยมือได้นักท่องเที่ยวทั่วไปมาได้รีดตัวนี้แหละนะฮะเจอคนบ่อยครับ
อ๋อ นางเอก อืม
อ๋อ
แต่ว่าวัวที่เหลือก็จะกระจายอยู่ตามฟาร์มโซนต่างๆของฟาร์มเราครับผมด้านหลังเรานู่นก็มีฝูงรีดอยู่หนึ่งฝูงเดี๋ยวตอนบ่ายๆก็รีดกันอี
อ๋อ
อ๋อนู่นเต็มเลย
กรอบแล้ว
ใช่มีมีอีกตรงนู้นอีกฝูงหนึ่ง
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
เราอยากรู้ว่าคือเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ได้รีดด้วยวิธีนี้แล้วอย่างเดียวใช่ไหมคะแบบเหมือนมีเครื่อง
ถูกต้องทุกวันนี้ใช้เครื่องรีดกันหมดแล้วนึกภาพเครื่องรีดไม่ออกคือนึกภาพที่คุณแม่ปั๊มนมให้น้อง
อ๋อ อ๋อเครื่องปั๊มนม
มันคือระบบเดียวปานมันระบบเดียวกันเลยแค่เปลี่ยนหน้าตาถ้วยดูดจากไอ้ถ้วยจุ๊บเต้าเนี่ยเป็นหลอดอันใหญ่ๆเป็นทรงกระบอกสี่หลอดสวมไปเลยหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ปั๊มลงถังเลย
อ๋อ อ๋อเคยเห็นเคยเห็นอยู่ ก็จะเร็ว
เท่านั้นเองครับใช่ก็จะเร็วกว่าเยอะ
หิวไหม ไม่มีใครหิว
อ่ะก็เมื่อกี้รีดนมวัวป้อนนมวัวครบแล้วได้ทำกันทั้งคู่เป็นไงครับ
จริงก็เป็นการจับวัวครั้งแรกในชีวิตค่ะแล้วแบบน่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ
ใช่ก็คือมันก็เป็นครั้งแรกของหนูเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนน้องเขาก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กแต่เราก็ไม่เคยได้มาสัมผัส
ครับ อ่า
ใช่แล้วก็ได้มารีดนม ก็เป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์ค่ะ
อยากฝากเสริมตัวกิจกรรมของเรานิดนึงกันละกันตัวกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรตรงนี้นะฮะก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอ่ะทุกวันเลย
ได้ค่ะ
อืม
หกรอบต่อวัน
โอเ
ค่ะ
นะฮะวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรต่างๆก็ไม่ได้หยุดนะครับ
ค
ค่ะ
แต่ว่าหกรอบต่อวันเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสาม
รอบละกี่ชั่วโมง
ค่ะ
รอบละประมาณชั่วโมงเศษๆแล้วแต่จำนวนนักท่องเที่ยวในรอบนั้นๆนะครับถ้าเยอะบางทีอาจถึงสองชั่วโมงก็มีนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ ตัวค่าตั๋วกิจกรรมเนี่ยนะครับผู้ใหญ่สองร้อยบาทเด็กหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
อ่าโอเค
นะครับอ่าก็สามารถเข้ามาซื้อตั๋วกันได้เลยนะฮะตัว
ค่ะ
ส่วน
กิจกรรมตรงนี้เนี่ย
กิจกรรมข้างในก็คือไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเลยยกเว้นอันเดียวก็คือการขี่ม้า
อ่
ขี่ม้
นะครับในการขี่
า
า
ม้าจะมีค่าตั๋วเพิ่มเติมห้าสิบบาทต่อหนึ่งท่าน
โอ
เท่านั้นเอง้
อ๋อ
ยก็ราคาไม่แพง
นะครับ
ขี่รอบละกี่นาทีอะ
ใช่ฮะ เออขี่รอบนึงก็สักประมาณสักห้านาทีไม่เกินนี้ครับผมเป็นเน้นขี่ถ่ายรูปไม่ได้พาไปซิ่งไกลก็เลยค่า
อืม
โอเค
ตั๋วก็จะย่อมเยากันหน่อยนะฮะ
ก็ขอฝากกิจกรรมดีๆด้วยนะคะทุกคนก็มาเที่ยวกันที่นี่ได้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลย
ดีเลยครับ
ใช่
ใช่
แต่ถ้าจะให้ดีแนะนำนิดนึงว่าก่อนเข้ามาหาเราเนี่ยนะครับ ทักมาที่เพจ Facebook ของเราก่อนนิดนึง เรามีแจ้งรอบไว้บางวันเรามีนักท่องเที่ยวที่เขาจองเข้ามา
อืม
อ่
ค่ะ
แล้วอาจจะต้องปิดรอบเพื่อจะให้บริการกับกลุ่มประมาณสองสามร้อยคนอะไรประมาณ
า
โอ
เนี้ยนะครับผมเผื่อมาแล้วจะไม่ได้เที่ยวจะเสียอารมณ์กันเพราะฉะนั้น
้ โอเค
อ่าจริง
เช็คก่อนนิดนึงนะก่อนจะเข้ามาจะได้สบายๆกัน
ใช่ใช่ใช่
ส่วน อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้ประดู่แดง
โอ้สวยมาก
สวย
นะครับต้นประดู่แดงก็เป็นสีประจำฟาร์มเราแหละสีแดงใช่ไหมคู่กับวัวแดงของ
อืม เออใช่
ใช
เรานั่นแหละ
เข้าธีมสุด
่
ต้องนะครับ
ๆที่นี่มีรับสอนขี่ม้าไหม
คาวบอยสอนนะ
สวย คาวบอยสอน
ใช่ครับผมคาวบอยรับสอนอยู่นะแต่ว่าก็จะเป็นสไตล์คาวบอยนะไม่สามารถเอาไปแข่งเอาไปอะไรได้นะคนละอย่างกัน
สไตล์คาวบอยเอาไว้โชว์เหรอ
ใช่ฮะเดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นยังไง
เออไม่เคยเห็นเหมือนกัน
กิดผูกม้าเลย โดนนะคะ เราจะเอาไว้ซ่อนหัววัวนะคะ เสียงดังนั่นเองค่ะ โยกไปดึงกลับ มีคันขี่ม้าไหมคะเชิญค่ะ มีคนจูงค่ะ
ก็อย่างที่เรารู้นะก็คือเขาไม่ได้มีแค่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวเนาะวันนี้ก็จะเห็นว่าเขามีกิจกรรมที่แบบว่าสนุกเยอะแยะมากมายก็คือเหมือนทุกคนมาผ่อนคลายได้ค่ะ
ใช
ครับผมกิจกรรมของเราก็ค่อนข้าง
่
friendly กับกลุ่มครอบครัวเนาะแล้วก็ได้เรื่องของความรู้เกี่ยวกับพวกอาชีพการเลี้ยงโคนมด้วยนะครับ
ใช่ ก็คือเกษตรกรก็คือได้รับกับการสนับสนุนการส่งเสริมต่างๆด้วยนะคะถือว่าเป็นองค์กรที่แบบเน้นเรื่องความยั่งยืนมากๆเลยค่ะก็วันนี้จริงๆพวกเราแบบสนุกมากๆเลยต้องขอบคุณพี่หยกมากเลยนะคะ
อืม จริง ขอบคุณมากค่ะ
มากๆเลยครับผมยินดีครับยินดีครับผม
แน่นอนค่ะว่าความสนุกยังไม่ได้จบแค่นี้ ยังมีกิจกรรมและก็ความสนุกอีกมากมายที่อยากจะพาทุกคนไปสัมผัสด้วยกัน
ฝากติดตามคอนเทนต์อื่นๆ และฝากติดตาม Care Corner and More ที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ
ก่อนจากกันไปเราพาน้องวัวมาบ๊ายบายทุกคนด้วย Have a care day นะคะทุกคน